ครับสวัสดีครับแม่ๆครับวันนี้ก็พอดี ว่าจะบดให้คุณยายแต่เช้าบดหญ้าก็ พอดีไฟดับนะครับมาก็เลยบดได้ช่วงบ่ายนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีท่านผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ อ่า ก็คุณยายมาช่วงวันนี้ก็เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปให้ให้ชมนะครับ ก็เลยมาลงวันนี้นะวันนี้บดหญ้าให้ก็ยายกินกินเกือบหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็ ให้คุณยายกินหญ้าบดก่อนนะครับ เนื่องจากไฟฟ้าดับนะครับ ตั้งหลายชั่วโมงนะครับเพิ่งมาเปิดประมาณ บ่ายโมงกว่านะครับ นี่คุณยายก็ได้กินอาหารบดไปก่อนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่ๆทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามชมคลิปนี้ของช่องคุณยายทองพูนใจดี นะครับ วันนี้ก็คุณยายลงไปอาบน้ำเสร็จนะครับพอดี ตาไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปนะครับ ก็เลยกลับมาพอดีก็ ไฟ เข้ามามาพอดีนะครับก็เลย มาเตรียมบดหญ้าให้คุณยายนะครับ ก็เลยให้คุณยายเป็นแล้วก็ทานข้าวเที่ยงนะครับ ครับก็เลยไป เมื่อวานก็ ไม่ได้ลงให้พ่อแม่ให้ คุณแม่แม่ให้ให้ชมนะครับ ก็มาลงวันนี้นะครับก็สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับวันศุกร์นะครับวันศุกร์ของไลฟ์ของคุณยายนะครับช่องทองพูนใจดี นะครับขอฝากไว้กับคุณแม่แม่ทุกท่านนะครับ มาช่วยอุดหนุนผลไม้ออนไลน์ให้กับคุณยายนะให้กินนะครับ คุณยายก็ติดใจมากเลยครับได้กินผลไม้ทุกวันนะครับปล่อยไปก็วิ่งกลับบ้านอย่างเดียวนะครับเรามากินที่บ้านคุณยายนะครับ ก็รู้สึกว่า เขาคุ้นเคยกันมากแล้วนะครับ ช่วงบ่ายๆนี้ จะปล่อยให้ลงเล่นน้ำลงน้ำเสร็จก็วิ่งกลับบ้านนะครับยายครับ ไม่รู้ว่าผมไม่อยากจะให้ไปอยู่ตามร่มไม้ร่มอะไรสักนิดหน่อยครับ เขาก็ไม่อยู่นะครับเขาก็เดินกลับบ้านอย่างเดียวครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแม่ๆนะครับผมจะได้ลงคลิป ให้ดูให้ชมนะครับก็ฝากฟังไว้กับคุณแม่ๆทุกท่านนะครับ เพื่อจะมาช่วยเป็นกำลังใจให้กับคุณยายนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ให้คุณยายด้วยนะครับกดติดตามให้ นะครับเพื่อ ให้คุณยายจะได้กินอาหารอร่อยๆนะครับเป็นอาหารที่มีโปรตีนนะครับเป็นเช่นผลไม้ออนไลน์นะครับ เช่นกล้วยเช่น สับปะรดเอ่ยครับแตงโมเอ่ยนะครับ หลายๆอย่างนะครับ เป็นอาหารรวมนะครับ ก็ ให้ฝากฝังไว้กับคุณแม่ๆทุกท่านนะที่ เป็นกำลังใจมาให้ ทุกครั้งนะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ กันผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่มาช่วยอุดหนุนผลไม้ออนไลน์ให้กับคุณยายช่องคุณยายทองพูนใจดีนะครับ สำหรับวันนี้คุณตาได้ลงคลิปไว้สักห้านาทีนะครับ เพื่อ ให้คุณยายนี่ก็กินหญ้าบดอยู่นะครับใส่กระมังกินอย่างสะอาดดีนะครับ ก็ส่วนผ้าก็ปูไว้เพื่อเขากิน หกนะครับ เขาจะได้เก็บกินนะครับ คุณยายนะครับ อ่ะ วันนี้ก็ดีใจนะครับ ที่คุณตาม มาลงคลิปให้ท่านแม่ๆให้ชมนะครับ คุณยายก็ได้กินอาหารบดนะครับ เป็น หญ้าเนเปียมาบดเป็น ให้ละเอียดนะครับ บด ก็ผสม หัวอาหารเม็ดบ้างอันนี้หัวอาหารผสมไปแล้วนะครับ <laughs> ก็คุณตาไม่ได้คลุกใส่กันนะครับ ใส่เป็น ช่วง ใส่ช่วงแรกนะครับ คุณตาเลย กลับไป เลยลืมดูนะครับ ไม่ได้คลุกเลยไปเขาดูดกินหมดนะครับ คุณยายเขากินหมดเลยดูดกิน เกลี้ยงเลยครับ ครับ อันนี้ก็ได้กินอาหารอร่อยอร่อยนะครับ อันนี้เป็นเนเปียอ่อนนะครับเขากินดีมากเลยครับ เนเปียอ่อนนะครับ ถ้าถ้าเป็นเนเปียแก่กินไม่ค่อยได้นะครับ มันอ่ามันอะไรนะมันแข็งแข็งสากสากครับ มันไม่นิ่มนะครับ ถ้าถ้าถ้าเป็นเนเปียอ่อนจะกินดีนะครับ นิ่มนะครับ เคี้ยวไว้ก็นิ่ม ถ้าสมมติว่าเป็นคนก็คล้ายๆกินข้าวต้มนะครับ อร่อยอร่อยดีนะครับ อ่า ก็ ทุกครั้งผมก็เลยมี หัวอาหารเม็ดก็ยังเหลือไม่เยอะแล้วครับ เหลือไม่มากแล้วเหลือก็เหลือเหลือถุงหนึ่งครับพอดีนะครับ เนี่ยคุณตาเปิดแล้วนะครับ นั่นนะครับ อยู่ ข้างๆป้ายเหลืองนะครับนั่นครับ เหลือถุงหนึ่งพอดีนะครับ ผมก็ เงินที่ได้มาก็จะไปซื้อเนเปียนะครับ หญ้าเนเปียบ้างครับ ก็ ซื้ออย่างเช่นอาหารผลไม้บ้างครับนะครับ เพื่อจะมาทำกำไรให้มีเศษตังค์ที่มีเหลือนะครับ จะเอาไว้สำรองไว้ค่าเติมน้ำมันไปตัดยมตัดหญ้านะครับ ให้คุณยายได้กินนะครับฮะ ก็เหลือมันก็ไปซื้อ ลงทุนไปซื้อ อ่าเป็นอาหารผลไม้นะครับ ครับเพื่อสำรองไว้นะครับ จะมาทำทุนนะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอขอบคุณคุณแม่ๆทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้คุณตาก็ ให้ มีก็มีเวลาน้อยนะครับจะไปตัดหญ้าให้คุณยายนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่ๆทุกท่านนะครับก็สำหรับวันนี้ก็คลิปนี้นะครับขอติดตามชมวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับก็เวลา สามโมงนะครับเช้านะครับเวลาสามโมงเช้าคุณตาจะทำไลฟ์ ให้คุณแม่ๆนะครับเพื่อจะมาชมมาช่วย เมตตาให้กับคุณยายนะครับเป็นช้างแก่ช้างชรานะครับ ก็ขอขอบคุณคุณแม่ๆทุกท่านนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับคุณแม่ๆครับ